ชิบหาย อัดตั้งนาน เวรเอ้ย อัดตั้งนาน โถ เราเบื่อจริง โอ้ สายพันธุ์ไก่สีดำเอกลักษณ์จากประเทศอินโดนีเซีย ที่ไม่ว่าจะเป็นขนจะงอย ปากงอน ลิ้นชา ขากระดูก ไปจนถึงเนื้อและอวัยวะภายในต่างๆ แล้วล้วนเป็นสีดำสนิท นักวิทยาศาสตร์เรียกภาวะแบบนี้ว่า Dermal Hyperpigmentation ใช่ปะเกิดจากการที่เมลาโนบลาสต์ โอเคหรือเรียกว่าเซลล์อ่อนของเซลล์เม็ดสีนั้นมี ปริมาณมากถึง 10 เท่าเกินกว่าปกติทำให้ตัวเม็ดสีเมลานิน กระจายตัวอัดแน่นอยู่ทุกส่วนของร่างกายจนทำให้ไก่ เสมานีมีสีดำโดดเด่น จ้า กู๊ดทีวีดูผ่านดาวเทียมไม่ยุ่งยาก จาก ทึบอะไรนะจานทึบ KU แดนเปลี่ยนกล่องดูให้ทันทีเพียง990 บาทดูฟรีไม่มีรายเดือนโจโจ อันนี้พี่สาวเขาว่าอะไร ยังไงนี่ โทรไปหาพี่บุ๋มมาเพราะแม่จำไม่ได้เวลาเกิดช่วงนี้เป็นเวลาม้า บุคลิกภาพนักกีฬาแข็งแรงอดทนสีทน ได้จ้ะพี่จ๋าเป็นคนร่าเริงคึกคักสนุกสนานเรื่องตลกโปกฮาเราชอบมากเลย รักความอิสระเสรีและเป็นความ มีอะไรนะเป็นนักผจญภัยคนหนึ่งเลยนี่แหละถือว่าเป็นจุดเด่นในตัวของคุณ ค่ะ เป็นตัวของตัวเองสูงแต่ชอบแหกกฎไม่ชอบทำตามใครนิยมนิสัยคนเวลานี้เป็นคนใจกว้างนิสัยคนเวลานี้เป็นคนใจกว้าง กระตือรือร้นมากแต่รอบคอบไม่มากนักมักใจร้อนชอบทำก่อนคิด ค่อยมาคิดก่อนทำเพื่อเมื่อพลาดไปแล้ว กล้าลุยไปข้างหน้าจิตใจเข้มแข็งมาก มานะบากบั่นเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจอเรื่องอะไรที่มีความจริงใจสูงค่ะ มีความจริงใจสูงค่ะรักเพื่อนพ้องและครอบครัวตนเองสุดๆเวลามีทิฐิจะเป็นคนหัวแข็งดื้อรั้นมากเลยค่ะนี่กูชัดๆเลยเนี่ย จนหน้าหยิกชอบตอนเวลาน่ารักมากๆดูมีชีวิตชีวาน่าตื่นเต้นน่าเอ็นดูถือใจคนเป็นเวลานี้มากค่ะเวลาเจอ มรสุมยังลุกขึ้นสู้ได้ยิ้มได้ทั้งน้ำตาเลยนะคะยอมใจ อ๋อ บอกตัวก็ใกล้เคียงนะ ผมว่าใกล้เคียงพอสมควร เทได้แค่นี้พอเหี้ยเอ้ยอุตส่าห์พูดคำศัพท์ไปตั้งนานไอ้เหี้ยมัน ไม่ได้ record เสียง ไว้เว้ยเอ้ยเบื่อ